สวัสดีครับเอ่อวันนี้เรามีเรื่องน่าตื่นเต้นในวงการ เอ ไอ มาคุยกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องความเร็วนี่เป็นอะไรที่ ว้าวกันตลอด
ครับ โดยเฉพาะเรื่องความเร็วในการฝึก เอ ไอ ล่าสุดนี่ชิป Nvidia ตัวใหม่ Blackwell ดูเหมือนจะแรงทะลุไปอีกขั้นเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ มีข้อมูลจาก The Indian Express ที่รายงานผลทดสอบของ MLCommons ออกมาพอดี
เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าผลทดสอบนี้โดยเฉพาะกับโมเดลโหดๆ อย่าง Llama สามจุดหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าบี ของ Meta เนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง
ค่ะ เป็นการทดสอบที่น่าสนใจมาก เพราะมันชี้ให้เห็นถึงศักยภาพจริง ๆ ของ Blackwell แล้วก็แนวโน้มสำคัญสำคัญในการพัฒนา เอ ไอ สเกลใหญ่ ๆ เลยค่ะ
เอาตัวเลขเด่นๆ ก่อนเลยไหมครับเอ่อผลบอกว่าถ้าเทียบชิปต่อชิป Blackwell เร็วกว่า Hopper รุ่นก่อนหน้าเกิน สอง เท่า
ใช่ค่ะ เกิน สอง เท่านี่คือเยอะมากนะคะ
แล้วพอทดสอบจริงกับ Llama สามจุดหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าบี ซึ่งพารามิเตอร์มันเอ่อสี่ร้อยห้าพันล้านตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ สี่ร้อยห้า พันล้านเยอะมากนะคะ
เขาใช้ Blackwell สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ตัว ฝึกเสร็จในเอ่อยี่สิบเจ็ด นาที
ยี่สิบเจ็ด นาที เร็วมากค่ะ
เร็วมากจริง ๆ ครับ
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือการเปรียบเทียบนะคะ ถ้าจะทำเวลาให้ได้ใกล้ ๆ กันเนี่ย ด้วยชิป Hopper รุ่นก่อน
ครับ
ต้องใช้จำนวนชิปมากกว่านี้ถึง สาม เท่า
หูสามเท่าเลยเหรอครับ
ค่ะ สาม เท่า นี่แสดงว่า Blackwell นี้มันก้าวกระโดดจริง ๆ ไม่ใช่แค่เร็วขึ้นนิด ๆ หน่อย ๆ นะคะ
อือหือแต่เอ่อบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมการฝึก training มันยังสำคัญขนาดนั้นในเมื่อเหมือนตลาดจะสนใจเรื่องการใช้งานจริง inference มากกว่าหรือเปล่าครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือจริงอยู่ที่ตลาด Inference อาจจะดูใหญ่กว่าในแง่การใช้งานทั่วไปนะคะ แต่ว่าการแข่งขันเรื่องความเร็วในการฝึกโมเดลเนี่ย ยังดุเดือดมาก
อืม
ค่ะ
เพราะใครที่ฝึกโมเดลใหญ่ ๆ ระดับล้านล้านพารามิเตอร์ได้เร็วกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า ก็เหมือนมีแต้มต่อในการสร้าง เอ ไอ ที่เก่งกว่าฉลาดกว่าออกมาได้ก่อน
เข้าใจแล้วค่ะ ถึงแม้จะมีข่าวจากค่ายอื่นออกมาบ้างอย่าง DeepSeek ในจีน แต่ในการทดสอบ Llama สามจุดหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าบี ครั้งนี้ มีแค่ Nvidia กับ partner ที่ส่งผลเข้ามานะคะ ก็ตอกย้ำความเป็นผู้นำของเขาไปอีก
แสดงว่าการฝึกโมเดลใหญ่ ๆ นี่มันท้าทายมากจริง ๆ นะครับ ซึ่งก็น่าจะโยงไปเรื่องที่ CoreWeave Partner ทดสอบเขาพูดถึงด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับแนวโน้มใหม่ ๆ ในการสร้างระบบฝึก เอ ไอ
ถูกต้องเลยค่ะ พอโมเดลมันใหญ่มากๆ ซับซ้อนมากๆ การจัดการมันก็ยากขึ้น มันเลยเกิดแนวคิดใหม่ขึ้นมา
ครับ
จากเดิมที่อาจจะใช้ชิปเหมือนเหมือนๆกันเยอะๆ มารวมเป็นกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มเดียว homogeneous cluster ตอนนี้เริ่มมีแนวโน้มไปในทางที่สร้างเป็นระบบย่อยหรือ subsystems หลายๆ ระบบที่เชื่อมต่อกันแทน
ระบบย่อยมันต่างจากเดิมยังไงครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมครับ เหมือนแบ่งงานกันทำหรือเปล่า
อ่า เปรียบเทียบได้ดีค่ะ อาจจะคล้ายๆแบบนั้น ลองนึกภาพเหมือนสร้างเมืองใหญ่ ๆ นะคะ
ครับ
ถ้าใช้คนงานกลุ่มเดียวทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่ถนน ตึก ระบบน้ำไฟ มันอาจจะช้าวุ่นวายจัดการยาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเราแบ่งเป็นทีมย่อยๆ ทีมทำถนน ทีมสร้างตึก ทีมวางระบบ แล้วแต่ละทีมก็เชี่ยวชาญไปเลย แล้วค่อยเอามารวมกัน มันก็จะจัดการความซับซ้อนได้ดีกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การใช้ Subsystem ในการฝึก เอ ไอ ก็คล้ายๆ กันค่ะ อาจจะช่วยจัดการเรื่องการสื่อสารระหว่างชิปจำนวนมากๆ หรือแบ่งงานเฉพาะส่วนให้ระบบย่อยที่เหมาะกับงานนั้นๆ ไปทำ
ซึ่งก็น่าจะทำให้การฝึกโมเดลที่มันใหญ่มากๆมากๆเนี่ย เร็วขึ้นไปอีก
ก็มีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้นค่ะ เป็นการปรับสถาปัตยกรรมเพื่อรับมือกับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
น่าสนใจมากครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นความแรงของ Blackwell ชัดเจนขึ้น เข้าใจว่าทำไมความเร็วในการฝึก เอ ไอ มันยังสำคัญมากๆ แล้วก็เห็นแนวโน้มใหม่เรื่องการใช้ Subsystem ด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่าวงการ เอ ไอ มันไม่ได้พัฒนาแค่ตัวโมเดลอย่างเดียว แต่เทคโนโลยีพื้นฐานอย่างฮาร์ดแวร์ สถาปัตยกรรมต่างๆ ก็ต้องพัฒนาตาม หรือบางทีต้องนำไปก่อนด้วยซ้ำเพื่อปลดล็อกความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ค่ะ
เราจะได้เห็นนวัตกรรม เอ ไอ หรือแอปพลิเคชันอะไรใหม่ ๆ ที่มันแบบโผล่ออกมาเร็วกว่าที่เราคาดคิดกันไว้บ้างไหม
อืม
น่าคิดมากค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้ มันจะส่งผลต่อการแข่งขันในเวที เอ ไอ ระหว่างผู้เล่นรายใหญ่ หรือแม้จะระดับประเทศยังไงต่อไป ก็น่าติดตามมากๆครับ